อ๋อเปิดภาพมาก็พาเที่ยวทุ่งนาวันนี้ พาเที่ยวทุ่งนา โอ้ ดอกไม้สวยงาม เต็มทุ่งนาเลย บ่มีเขามีแต่ดอกไม้ พาเที่ยวทุ่งนา บรรยากาศชมบรรยากาศสวย ชมบรรยากาศสวยงาม ฝนจะตกหายฝนจะตก ให้ฝนจะตกพี่น้องนะบรรยากาศ ทุ่งนา กงย่างใหญ่งามบ่พี่น้อง พาชมต้นยางใหญ่ สวยงาม บรรยากาศ ทุ่งนาหน้าฝน ได้กินบ่น้อเขานะ ฝนดินฝนดิน ฝนตกดินเมื่อคืน เอาชมบรรยากาศข้าวมีแต่หญ้า ข้าวมีแต่หญ้าสวยงาม บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศสบายสบาย คล้ายฝนจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ เอาเบิ่งกกลั่นทมพี่น้อง กกลั่นทม สวยงาม กกลั่นทม กลางทุ่งนากกลั่นทมอยู่กลางทุ่งนาพูดนะ ต้นไม้เลย บรรยากาศสบายสบายโอ้ วิวสวยวิวสวย วิวสวยงาม ทุ่งนาหน้าฝน ทุ่งนาหน้าฝน มีน้ำหน่อยหนึ่ง บรรยากาศสบายสบายวันนี้ พาเที่ยว พาเที่ยวทุ่งนาเอา เที่ยวทุ่งนาชมบรรยากาศทุ่งนา สวยงาม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศวันนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคล้ายฝนจะตก บรรยากาศสบายสบายเขาตัดหญ้า ทุ่งนาบ้านเรา พาชมทุ่งนาบ้านเรา สวยงาม พาชมทุ่งนาบ้านเราสวยงาม ธรรมชาติ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้กงยางเป็นดอกแล้วพี่น้อง ต้นยาง ต้นยางนา ต้นยางนาเป็นดอกแล้ว บรรยากาศ สบายสบายวันนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศทุ่งนาสวยงาม มาถึงนี้ก็แชร์ ก็ไลค์ ก็แชร์ ก็ติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอีก สาธุ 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 เจริญพร